และวันนี้ครับเราได้แผ่นนี้แล้วนะครับ Google AdSense นะครับสำหรับคนทำ YouTube ทุกคนครับหวังเลยครับอยากได้แผ่นนี้ครับกว่าเราได้แผ่นนี้ครับเราต้องขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามช่องเราเนาะที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้นะครับ ถามว่าที่มาที่ไปเรามาถึงจุดนี้ได้ไงครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนติดตามครับได้เลย สวัสดีครับมาพบช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับและวันนี้ครับเป็นวันที่เรารอคอยนะครับก็คือวันที่เราได้รับอันนี้นะครับ Google AdSense นะครับนี่ทุกคนทำ YouTube ครับความหวังของทุกคนคืออยากได้แผ่นนี้ครับเพราะว่าเป็นของการเปิดรายได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดมาแล้วจะเป็นไงบ้างครับอ่ะ เรากำลังลุ้นมากเราก็ไม่เคยเห็นนะ มันเป็นใบที่ส่งมาจากที่ มาเลเซียเลยนะนี่ มาเลเซีย เราครับก็คือทำ YouTube มาสักระดับหนึ่งนะครับจนกระทั่งเมื่อประมาณสักปลายปี 64 เนาะเราก็ถึงเกณฑ์นะเกณฑ์ของ YouTube ก็คือมี 1,000 ผู้ติดตามและ 4,000 ชั่วโมงนะครับในรอบ 1 ปีเราถึงเกณฑ์ละ และหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็จะได้ข้อความว่าเดี๋ยวจะมี การส่งตัว Google AdSense แกะก่อน ตื่นเต้นนะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง เต้นอ๋อ ในนี้เนาะจะถ่ายทุกคนดูไงดีอะ มันเป็นข้อมูลส่วนตัวเดี๋ยวเราจะขอปิดแล้วกันเนาะแล้วเราจะเปิดให้ดูแค่บางส่วนว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราขอปิดเนาะ นี่ ข้างในนี้มันจะมีเลขพินเพื่อให้เราไปกรอกข้อมูลใน YouTube นะครับเพื่อการรับรายได้โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม คุยให้ทุกคนฟังเดี๋ยวเราขออนุญาต นะครับว่าเราจะพูดถึงการทำ YouTube นิดนึงเนาะ โอเคเราก็อย่างที่เมื่อกี้เราพูดเบื้องต้นไปแล้วนะว่าเราทำ YouTube ครับผ่านเกณฑ์ 1,000 คนติดตามและ 4,000 ชั่วโมงเนาะ เราจะบอกว่าช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยคือทำอะไรครับที่ผ่านมาเนี่ยช่องเนี้ย เราเปิดมาเพื่อเน้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนาะตอนแรกๆเราก็จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวต่างประเทศก่อน เรายังจำได้เลยว่าคลิปแรกที่เราทำเนี่ยเราพาทุกคนไปเที่ยวมาเลเซียตอนนั้นเรายังไม่มีกล้องแบบ กล้องที่ถ่ายเลยอะเราใช้กล้องมือถืออะเดี๋ยวทุกคนย้อนกลับไปดูนี่คลิปแรกของเราเลยนะ พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไล่ไปเที่ยวประเทศต่างๆเรื่อยๆนะ ก็ลงคลิปอาทิตย์ละ1ครั้งนะจนกระทั่งเกิดโควิดหลังจากเปิดช่องไม่นานเกิดโควิดตอนต้นปี63ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถเที่ยวได้แล้ว ตอนนั้นเราก็ต้องแบบจะทำยังไงดีเพื่อให้ช่องมีคนติดตามพอดีรัฐบาลครับออกแคมเปญเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละคือจุดเริ่มของ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับเพราะว่าเรามีการไปเที่ยวจริงก็คือไปพักโรงแรมและสามารถเคลมค่าตั๋วเครื่องบินได้เราก็เลยทำคลิปเรื่องการขอเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินครับมีหลายคลิปมากอยู่ตรงนี้เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คอยตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาถามเราว่า พอไปเที่ยวแล้วอยากได้เงินคืนทำยังไงเนี่ยเราก็ช่วยทุกคนตอบคำถามมาทุกอย่างกำลังไปได้ดีครับโควิดรอบ2ก็มาอีกทำให้การท่องเที่ยวค่อนข้าง drop ลง แล้วเราก็เลยเปลี่ยนมุมละเราก็คงไม่สามารถทำคลิปท่องเที่ยวได้เนาะเราก็เปลี่ยนไปทำเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน เข็ม1เข็ม2เข็ม3เป็นยังไงนะเพื่อนๆก็ไปติดตามได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จนกระทั่ง มีอยู่ช่วงหนึ่งครับเราเกิดการว่างงานเนาะเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับการสังคมการขอเงินคืนชดเชยตามกฎหมาย เข้าระบบใหม่ระบบเก่า Single Sign On นะทุกคนเข้าไปติดตามได้ครับจนกระทั่งเริ่มทุกอย่างเริ่มซากลับมาเราก็กลับมาเที่ยวเหมือนเดิมแต่เป็นเที่ยวในประเทศก็เรื่องเราเที่ยวด้วยกันอยู่ครับจนกระทั่งเราก็กลับไปทำคลิปท่องเที่ยวตามที่เราถนัดเนาะจนกระทั่งเราก็ทำจนสำเร็จ จนถึงประมาณสักสิ้นเดือนธันวาครับเราก็มียอดติดตามถึงเกณฑ์ที่ผ่านมานะ เราก็มานั่งคิดแล้วว่า คนทำ YouTube เนี่ย หลักๆเลยเท่าที่แบบเราทำช่องอ่ะเราจะรู้เลยว่า คลิปที่เราทำแล้วมีคนติดตามเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่เราให้ความรู้หรือแชร์ประสบการณ์หรือคลิปอะไรที่คนเขาอยากรู้อ่ะอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างเช่นการขอเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินการขอเงินประกันสังคมอันนี้มันจะรู้เลยว่ามันเป็นปากท้องนะทุกคนชอบอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคอนเซปต์ของเราเราก็ยังยึดว่าเราอยากจะถ่ายทำที่ที่เราพาทุกคนไปเที่ยวถ่ายทำโรงแรมต่างๆให้ทุกคนดูเนาะดังนั้นจะบอกว่ากว่าเราจะมายืนถึงจุดที่มีผู้ติดตาม 1,000 คนได้เนี่ยเราต้องขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามเรานะทำให้เรามาถึงวันนี้ได้นะครับแต่ถ้าวันนี้ใครยังไม่ถึงเนี่ยเราก็เป็นกำลังใจทุกคนเนี่ยในการทำช่องและตั้งใจทำครับพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ เราก็อยากจะเป็นช่องที่ให้ความรู้หรือทำเรื่องราวที่เพื่อนๆสนใจนะใครมีข้อเสนอแนะหรือมีคอมเมนต์สามารถแนะนำเรามาได้เลยนะครับเราอยากให้ช่องเราเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่มาดูในคลิปเรานะครับ แผ่นนี้ครับก็คงเป็นก้าวแรกของเราเนอะแต่หลังจากนี้เราก็อยากให้กำลังใจจากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับของช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆครับตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะครับ คอนเซปต์เราก็คือหลักๆเราก็คงจะเน้นการพาทุกคนไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆแล้วก็เก็บความสวยงามของสถานที่เที่ยวและโรงแรมให้ทุกคนดูนะ แต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์ตอนนั้นเราอาจจะมีการอัปเดตและทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับโอเคมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าคุณดูคลิปของ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับแล้วคุณยังไม่ติดตามช่องเราเนาะเราก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามช่องเราด้วยนะครับและอยากให้ทุกคนครับได้รับแผ่นนี้เนาะก็คือ Google AdSense นะ ซึ่งเป็นความหวังของทุกคนที่เปิดรายได้ได้แล้วนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆครับดูแล้วคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยเลยครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย